หลายคนครับมีเงินเกษียณเก็บเงินไม่พอแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ รักษาเงินเกษียณไว้ไม่ได้ครับผม สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับและนี่คือ ถ้ารู้แล้วตอนนั้นวันนี้สบายไปแล้วนะครับเล่าเรื่องจากหนังสือเล่มนี้ต่อกันนะครับหลายตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการเก็บเงินพื้นฐานพูดถึงเรื่องของการเก็บเงินจัดการวางแผนเกษียณเงินฉุกเฉินหลายเรื่องหลายราวเนี่ยเราพูดกันไปในมุมของเป้าหมายของการจัดการแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากเอามาเล่าแล้วก็เตือนไว้แล้วกันนะครับในตอนนี้อาจจะดูซีเรียสสักหน่อยแล้วก็อาจจะดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีอารมณ์กับเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่หนอมเองแล้วกันนะครับเล่าแบบนี้ก่อนเลยนะครับก็คือเล่าเรื่องของพ่อให้ฟังนะครับพ่อพี่หนอมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งมากทำงานเก่งเก็บเงินเก่งใช้เงินน้อยประหยัดอดออมทำทุกอย่างได้ดีหมดเลยนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นคนที่บริหารจัดการเงินได้ดีแล้วก็มีการลงทุนมีการจัดการเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้าง perfect เพราะว่าณวันนี้แกเกษียณเนี่ยแกมีเงินมากพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ถ้าพูดในมุมของลูกชายคนหนึ่งที่ได้รับก็คือมีการแบ่งเงินจัดสรรเงินให้ลูกไว้เนี่ยในส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจน ฟังดูแบบนี้ก็น่าจะเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งต้องบอกว่าในชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่สนใจเรื่องการเงินมาเนี่ยก็จะมองพ่อเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการจัดการบริหารเงินแล้วก็ พยายามเต็มที่เลยที่จะรักษาในสิ่งที่พ่อมอบให้ก็คือตั้งใจเลยว่าเงินที่พ่อมอบให้เนี่ยไม่อยากจะใช้ไม่อยากจะ เอาไปทำอะไรสุรุ่ยสุร่ายเพราะว่าอยากจะส่งต่อความมั่งคั่งให้กับคนหลังจากเรานะก็คือลูกก็คือหลานอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดไว้ครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง รู้สึกว่าชีวิตเราก็น่าจะโอเคแหละเออเรามีแค่นี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ เราน่าจะบริหารจัดการได้ แต่เล่ามาถึงตรงนี้ก็อยากจะเล่าต่อและชวนคิดต่อว่าจากหัวข้อที่พูดไปว่าเงินเกษียณที่มีเนี่ยมันอาจจะไม่พออย่างที่คิดเนี่ยเพราะอะไร ก็กลับมาที่เรื่องของพ่อนี่แหละครับ วันเวลาผ่านไปครับพ่อก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขเลยนะครับคนเกษียณเนาะก็อาจจะมีทำงานเล็กๆน้อยๆบ้างไปนู่นไปนี่บ้างแกก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเงินเกษียณที่แกมี แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากช่วงที่แกอายุประมาณแปดสิบแกเป็นอัลไซเมอร์ เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยอาการของโรคเล่าแบบรวบยอดเพื่อตัดประเด็นดราม่าตัดอะไรขึ้นไปเลยก็คือในอาการของโรคเนี่ยมันมีเหตุหนึ่งที่ทำให้แกเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินแบบสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็มีการใช้เงินที่หามาได้เนี่ยไปจนหมด นะครับ อาจจะเป็นข้อเสียหรือว่าเป็นส่วนแย่ของฝั่งพี่หนอมเองก็ได้ครับที่ไม่ได้สนใจว่าพ่อจะเอาเงินไปใช้อะไรเพราะว่าเราคิดว่าพ่อก็มีเงินของตัวเองเขาก็ดูแลบริหารจัดการของเขาเองได้แล้วเราก็มีหน้าที่แค่ดูแลส่วนของเราจัดการตัวเองให้ดีแล้วก็ไม่เป็นภาระเขาก็น่าจะพอแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาในส่วนนั้นเขาอยากจะใช้อะไรทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา มารู้ตัวอีกทีก็คือเงินที่เกษียณที่หามาได้เนี่ยมันหมดไปแล้วพร้อมกับโรคที่เหลืออยู่ก็คือโรคอัลไซเมอร์นะครับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่ใช้คำว่าประหลาดนิดนึงก็คือว่าเรารู้ว่าจะไม่มีทางรักษาหายนะ ความรู้ทางการแพทย์ตอนนี้เราทำได้แค่ประคับประคองอาการแล้วก็ คอยดูคอยบริหารจัดการนะครับว่า จะไม่ให้มันแย่ลงไปกว่านี้ ก็ เล่าแบบตัดภาพไวๆก็คือพอเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยอาการของโรคต่างๆก็พยายามประคับประคองดูแลครับแต่ว่าด้วยความที่แกเป็นคนป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่อันตรายอยู่อย่างหนึ่งก็คือแกจะทำอะไรแกอยากทำอะไรแกทำเลยโดยที่ไม่คิดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับก็มีคืนหนึ่งแก ตกเตียงหัวกระแทกพื้นแล้วก็ป่วยหนักกว่าเดิมนะครับตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยอาการก็แย่ลงแล้วก็ป่วยหนักกว่าเดิมก็เรียกได้ว่าประคับประคองดูแลกันมาเรื่อยๆนะครับในมุมของพ่อ ก็ต้องบอกว่า จากคนที่มีเงินเกษียณ หลักแบบอยู่ได้สบายตลอดชีวิตเนี่ยก็กลายเป็นผู้ป่วยที่ต้องเรียกว่าเกือบๆจะติดเตียงนะวันนี้นะครับก็ ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่สามารถจัดการบริหารอะไรได้เลยแล้วก็แน่นอนไม่ได้มีเงินไม่ได้มีอะไรที่จะ มาต่อยอดใดๆในการรักษาโรคเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็แล้วกันทั้งหมดที่พูดมาคือพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคำถามคือถ้า ในมุมของเราถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราเราควรทำยังไงเนาะซึ่งพี่หนออาจจะถามคำถามนี้ไว้โดยอาจจะไม่ได้รับคำตอบหรือไม่ได้ต้องการคำตอบแต่ชวนเล่าต่อว่าในมุมพี่หนอมเองทำอะไรได้บ้าง เราไม่สามารถจะปล่อยคุณพ่อไว้เฉยๆได้เนาะเราไม่สามารถจะไม่ดูแลคุณพ่อได้เราไม่สามารถจะบอกว่าเอ้ยก็ต่างคนต่างอยู่บริหารจัดการเงินกันไปก็คงไม่ได้นะครับในสิ่งที่พ่อมอบให้ในสิ่งที่พ่อทำมาให้ในฐานะลูกก็แน่นอนเราก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ต้อง ตอบแทนตามวาระตามความสมควรที่มันควรจะเป็นรวมถึงเราก็ต้องประคับประคองชีวิตของเราให้ อยู่รอดไปด้วยนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่พี่หนอมต้องแบ่งเงินจากสิ่งที่ตัวเองมีไปดูแลคุณพ่อ แบ่งเงินจากสิ่งที่คุณพ่อเคยให้ไว้มาดูแลครอบครัวนะครับแทนที่เราจะรู้สึกว่าเออเงินตรงนี้เราจะรักษาไว้ได้ก็ต้องบริหารจัดการแบบใหม่คิดแบบใหม่ดูแลครอบครัวดูแลภาระต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิต ไม่เล่าแบบดราม่าก็คือว่ามันก็คือการบริหารจัดการเงินแบบหนึ่งในเหตุการณ์ที่มัน ไม่ควรจะเกิดขึ้นหรือเป็นเหตุที่เราไม่คาดคิดแล้วกันนะครับก็ก็ต้องบริหารจัดการไปครับเพราะมันเป็นชีวิตเนาะมันมาพูดว่าแบบจะไม่ทำคงไม่ได้จะดูแลจะทำแบบไหนยังไงก็ทำได้เท่าที่ดีที่สุดในฐานะมนุษย์คนหนึ่งจะทำให้ได้เราก็ทำแบบนั้นกันไปเรื่อยๆครับเอาความรู้ทางการเงินที่เรามีมาบริหารจัดการเอาสิ่งที่เราได้รับนะครับจากคุณพ่อทรัพย์สินต่างๆที่เราพอจะมีก็บริหารจัดการตรงนี้ให้ดีแล้วก็สิ่งที่ต้องคิดหลังจากนี้คืออะไร หลายคนอาจจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองหรอกหลายคนโชคดีที่ตัวเองไม่เป็นหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นกับฉันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับแล้วพี่หนอมก็คิดว่าไม่ควรเกิดขึ้นกับใครเลย แต่ว่าเราจะมั่นใจได้ไงว่าเรื่องพวกนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราเราจะรู้ได้ไงว่าเรื่องพวกนี้มันจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราต้องไปเจอหรือดูแลใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา เหตุการณ์พวกนี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับไม่ที่เงินฉุกเฉินอาจจะไม่สามารถตอบได้การป้องกันความเสี่ยงบางอย่างอาจจะไม่ครอบคลุมในบางส่วนนะครับต้องบอกว่าข้อเสียเรื่องนึงที่มองเห็นชัดๆเลยก็คือตัวพ่อพี่หนอมเองไม่มีประกันนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องพูดในมุมกลับกันว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอายุเท่านี้นะครับและภาวะของโรคเนี่ยประกันจะช่วยเหลือได้เท่าไหร่ แต่ถ้าพูดมาทั้งหมดแล้วก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเรื่องเงิน มันไม่ใช่แค่การจัดการแค่ตัวเองเอาให้รอด มันไม่ได้เป็นการแค่ทำตามเป้าหมายที่เราคิดแต่มันอาจจะมีอุบัติเหตุชีวิตหลายเรื่องเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ไม่แน่นอน ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เราทำได้คืออะไรนะครับก็คงไม่สามารถจะบอกว่าป้องกันความเสี่ยงทุกอย่างไปได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อทำให้พี่หนอมคิดอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ เราต้องระวังเรื่องนึงคือนอกจากเรื่องของการเงินแล้วเราอาจต้องระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันมีโอกาสจะเป็นแบบนั้นเนี่ยเราเตรียมแผนการรับมือไว้อย่างไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ พี่หนอมได้เรียนรู้ สองคือถ้ามองกันตรงๆคือเราจะป้องกันเหตุนี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับลูกของเราได้อย่างไรหรือคนที่เรารักได้อย่างไรนะครับในตัวพี่หนอมเองแน่นอนพี่หนอมมีลูกครับก็อาจจะต้องมองกลับกันว่าเฮ้ย แล้ว เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับลูกฉันได้ไหมฉันจะทำยังไงดีไม่ให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับลูกของเรา อันนี้ก็อาจจะเป็น แนวคิดบางอย่างหรือถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับลูกของเราลูกของเราจะ ต้องไม่ลำบากเท่านี้เนาะ ทำยังไงแบบไหนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจัดสรรบริหารแล้วก็จัดการในครอบครัว นะครับกับเรื่องสุดท้ายที่แน่นอนก็เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการทำประกันนะครับการทำประกันอาจจะช่วยได้ในบางส่วนสำหรับการเจ็บป่วยสำหรับการที่มีโรคแต่ว่าก็ไม่ได้จะบอกว่าการทำประกันเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการการันตีเพียงแต่ว่าเหตุไม่คาดฝันเหตุฉุกเฉินถ้ามีอะไรก็ตามบรรเทาเบาบางไปได้ก็น่าจะดีขึ้น พูดมาถึงตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะมาขายประกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ใดๆมานำเสนอแต่ว่าพูดให้มองเห็นว่า ในมุมของการวางแผนจัดการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายบางอย่างอย่างเช่นการเกษียณเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าแค่เก็บได้แล้วจบ มันไม่ได้แปลว่าไปถึงแล้วทุกอย่างจะดีอย่างที่เราคิด เพราะว่าชีวิตมันไม่ได้ถูกกำหนดไว้แบบนั้นตั้งแต่แรก อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาก็ได้มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเรา แต่ดันเกิด หรือมันอาจจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่น คนที่เรารัก แล้วเราต้องรับผิดชอบ เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นกับเราได้เสมอครับดังนั้นในเป้าหมายการเงินที่เราทำทุกอย่างในเรื่องของการวางแผนการเงินวางแผนเกษียณวางแผนตามเป้าหมายต่างๆเนี่ยอย่าลืมใส่เรื่องความเสี่ยงเข้าไปด้วยอย่าลืมใส่โอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้นของเรื่องราวต่างๆที่ไม่คาดฝันได้ด้วย เป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะคิดถึงความเสี่ยงได้ครบทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมองหรือปิดช่องว่างได้ทุกมุมครับเป็นไปไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เป็นไปได้คือว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่เรามีแล้วก็ พยายามบริหารจัดการทรัพย์สิน ที่เรามี ให้เกิดประโยชน์สูงสุดบางทีเรื่องบางเรื่องมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเราเป็นคนละคนเลยก็ได้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดต่อชีวิตเราเป็นคนละอย่างเลยก็ได้แต่ว่าไม่ว่าเรื่องใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้แล้วก็ระลึกไว้เสมอก็คือว่า เรายังมีหน้าที่หนึ่งถ้ายังทำได้นะครับก็คือรับผิดชอบตัวเอง ให้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระใคร บางทีแล้วเรื่องนี้อาจจะดีที่สุดในมุมของการบริหารจัดการการเงิน แล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าสุดท้ายฉันจะต้องดูแลตัวเองให้ดี รับผิดชอบตัวเองให้ไหว แล้วก็ไม่เป็นภาระใคร จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่พี่หนอมได้เรียนรู้จากคุณพ่อนะครับ แล้วก็เรียนรู้จากเรื่องราวต่างๆมากมายของคนที่อยู่ในวัยเกษียณ เพราะว่าพอมันมีปัญหานี้เกิดขึ้น ก็ต้องบอกตรงๆว่าพอได้พูดคุยกับเพื่อน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ในแวดวง อยู่ในละแวกเดียวกัน อยู่ในวัยเดียวกันเนี่ย ก็พบว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเดียวที่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครออกมาพูดกันเท่าไหร่ หรือบริหารจัดการกันแบบเงียบๆ แต่ว่า อย่าลืมเผื่อความเสี่ยงตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมองว่าเรื่องเนื้อหาในช่องนี้แล้วก็ Podcast นี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับ ตอนต่อไปเนี่ยน่าจะเดาได้ว่าจะมาพูดคุยถึงเรื่องของประกัน แต่ว่าจะคุยในมุมไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ